เออมันความกินหยาง่อมๆสวัสดีค่ะพ่อพ่อคือเก่าเด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนน้องรัก
บ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เสาร์วันที่สามสิบเมษายนหกแปดสิ้นเดือนครับ
เอาสิ้นเดือนแล้วเด้นี่เนาะ
สิ้นเดือนพอดีเลยครับ
ป๊าด มาไหวมาว่าเถอะ
สิ้น อืม ถ่ายทำกับช่วงแปดโมงกว่านะครับแปดโมงกว่า
ค่ะ
คลิปตัดต่อเสร็จก็ช่วงเที่ยงพอดีนะครับ พอเราเห็นคลิปมื้อนี้เด้งขึ้นมื้อนี้ก็โทรมาได้เลยครับ
ค่ะ
ยังอยู่ถูกตัวมื้อนี้ไว้จากตัวครับเอ้ย
มื้อนี้มีแม่ลูกมาเปิดอยู่สามคู่แล้วก็แม่สาวสองตัวแล้วก็ตัวผู้รอตัวหนึ่งค่ะลักหมื่นก็มีค่ะ ค่ะ
โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับแม่แม่ดำผมเห็นอยู่นี่โค้งสร้างใหญ่สูงใหญ่มากแม่ลูกนะครับ
ค่ะ
แม่ลูกสามโค้ม
ค่ะแม่ลูกสามคม
แม่เผือกพันธุกรรมดีๆนะครับพันธุกรรมดีบอกเลยว่าพันธุกรรมดีแล้วก็สดมากติดตามให้จบคลิปครับหลักหมื่นขึ้นไปถึงหลักแสนครับ
ค่ะ
เอาครับเว้ยโค้มแรกละเอียดมาเลยครับ
คมแรกนี่เป็นแม่เผือกค่ะแม่เผือก
อืม
กับลูกสาวค่ะลูกสาวเทพท่องค่ะ
ลูกสาวเทพทอง
ค่ะ
นี่
ลูกสาวเทพท่อง
จักเดือนเอ่ยลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นนี่ได้ หกเดือนแล้วแม่ค่ะได้ห้าห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม หาเดือนกว่านะครับเอกสารใบเกิดครบนะครับตัวนี้
ค่ะ
เอกสารใบเกิดครบ
ค่ะ
ส่วนแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับเอ้ยเนี่ย
แม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า
ค่ะสิบห้าบวกลบ
สถานะไหนครับ
สถานะท้องสามเดือนกว่าค่ะท้องสร้างอุดรสามเดือนกว่าค่ะ
อัลตราซาวด์เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
อัลตราซาวด์อยู่ฟาร์มเรียบร้อยครับ
ตรวจ
อืม
แล้วเรียบร้อยค่ะรับประกันท้องค่ะ
ลูกแรกเนาะเอ้ยเนาะ
ค่ะ
เป็นควายลูกแรกครับลูกสองในท้องนะครับถือว่าส่งลูกปีต่อปีนะครับไล่จากไล่จากอายุเพิ่น
นี่ค่ะ คุณฟันน้ำนุ่ม
เอายางเลยครับเอ้ยวนขางยังน้อยในจังมาเบิ่งราคา เขาไม่ได้มาโดนแล้วนะครับแม่เผือก
แม่เผือก
ชุดสามหัวใจใส่ใหญ่ๆจริงๆนะครับ
มาลูก
ลำเนื้อลำโตสีผิวดีมากครับเนียนมากครับ อืม เบิ่งเอาเลยเอา ฟังราคาเลยเปิดแบงค์เท่าไหร่ครับโค้มนี่
เปิดแบงค์ไว้แสนสองค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ค่ะ
แม่ลูกแม่ที่เอ้ย
ค่ะลูกตัวแม่ค่ะลูกเทพท่องตัวแม่
แม่ลูกตัวเมียเจ้าเทพท้องกับเป็นควายเผือกพอเพิ่นกับเป็นควายเผือกนะครับ
ค่ะ
ส่วนในท้องใส่ควายดำไว้
ค่ะ
ตรวจท้องอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย ลูกกับมาบางกว่างเดี๋ยวเขาอีเบิ้งแม่เพิ่นยืนห่างกันได้เดี๋ยวผมเบิ้งแม่เพิ่นก่อนคักๆก่อน
ค่ะ
อ่า นี่ครับแม่เพิ่น
สายประกวดเลยนี่มึงดูยืนเฮ็ดคิงนิ่งอยู่นี่
ตัวดีมากสมัยตะกี้เจ้าของเก่าเพิ่นกสีสนามประกวดแล้วครับแต่ว่าเขาเขาบ่เอ้ยหาเพิ่นเขากับเบิ้งตัวควายเอาแต่ที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ยืนยันพันธุกรรมให้นะครับตัวดีแน่นอน นี่ เอาครับเอ้ยเดินเลยครับ
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้ก่อน
ควายลูกแรกนะครับแขวคู่แรก แขวเพิ่งได้คู่เดียวได้ครับ
ค่ะนี่
ทรงลูกปีต่อปีนะครับลูกแม่จังหนาเขาเปิดดี
เอาย่างค่ะ โอ้ยพูดอะขาวจุนพูนบ่มีกะเลยค่ะนี่
อ่ะเดินหนามาเอ้ยเอาหนามา
สูงร้อยสี่สิบห้า
ใหญ่นะครับซึ่งใหญ่งามแบบนี้เผือกแม่เผือกใหญ่งามแบบนี้หายากนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนเบิ่งผ่านสื่อโซเชียลอย่างหูว่ามันมันหายากคือถึงขั้นนี้ก็ถือว่าหายากครับณปัจจุบันนี้
เปิดไว้แสนสองค่ะแม่ลูกแม่ลูกแม่ท้อง
อืม เดี๋ยวซูมให้เบิ่งใกล้ๆจังน้อยขอเบิ่งเล็บเบิ่ง
ค่ะ
แข้งขาลำเนื้อลำตัวลำคิงนี่ครับบ่มีกะนะครับ อืม
<laughs>
นี่ลูกเพิ่น
มาเมละ
เอามักจังใดกะทักเข้ามาขอรูปภาพนิ่งได้นะครับผมถ่ายไว้เบิดเราบ่มีการตกแต่งนะครับหรือสะดวกเชิญที่ฟาร์มเลยหนึ่งแสนสองหมื่นบาทกะ
ค่ะ
มาฮอดฟาร์มกับต่อรองกันได้อีกหลายบาทครับหรือผู้ใดว่าสะดวกกะมัดจำที่เหลือเจ็บ หนาคอกเลยครับรับประกันว่าสวยแน่นอนแม่นี่บ่ผิดหวัง
ค่ะ สวยค่ะบ่มี
บ่ผิดหวัง
ค่ะบ่มี
ปีนี้กะปีนี้ปีนี้ทั้งช่องไทยมากะยกให้คมนี่ครับเผือกนะครับที่
ตำหนิ
ถือว่าสวยสุดแล้วครับแล้วก็สดสุดเลยครับ นี่ เชียร์ครับเชียร์ครับคมนี่ โอเคครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยคมที่สองแม่ลูกคือกัน
ค่ะคมที่สองนี่เป็นแม่ลูกค่ะ
อืม
ลูกกับลูกเจ้าเทพท่องละเพราะมันออกจากคอกเดียวกันค่ะ
ฟาร์มเดียวกันครับฟาร์มเดียวกันเขาเขาได้มาห้าตัวหกหัวใจ
ค่ะ ค่ะ แม่นี่ผสมพานรอบค่ะ
อืม
ผสมผสมแล้วค่ะตัวนี้
ผ่านหนึ่งรอบ
ค่ะ
ผสมตัวใดไปครับ
เพิ่นผสม เพิ่นผสมตัวเก่านี่แหละค่ะ
ผสมไส้พอเก้าไว้
ค่ะพอเก่าไว้เพราะมันเป็นอันข้วยเผือกค่ะ
อืมพอคุ้ยเผือกไส้ท้องคุ้ยเผือกนะครับ
ค่ะ
สูงประมาณไหนเอ่ยเนี่ย
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
อืมร้อยสามสิบเจ็ดสังเกตไหมครับบางหันใส่ยากเลยเผือกยากร้อยสี่ห้าแต่ปกติเขาสิได้ใส่ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดอันนี้แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกผู้ครับเนี่ย
ลูกตัวแม่ได้ค่ะลูกเพิ่นงามงาม
แม่ลูกแม่แต่ทรงลูกผมบอกเลยครับทรงลูกดีสิเกินแม่แล้วครับส้นสูงอีกน้อยเดียวคืบเดียว
ค่ะ นั่น มามา
แบงค์ไหนเอ้ยตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นห้าค่ะ
หามื่นหาได้แม่ลูกตัวแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยใส ไล่กะคือกันนะครับ
ค่ะ
ถือว่าฟาร์มเป็นเลี้ยงดีมากนะครับเลี้ยงดีมากชุดนี้อีกตัวหนึ่งผมยังเสียดายผู้ใดติดตามเลี้ยวหนาเฟียดผมจะว่า ตัวนั่นน่ะผมใหม่มันปั้นมือผมเห็นตั้งแต่แรกเลยครับตัวนั้นผมผมอยากมาทายครับลูกเจ้าถ้ำนะครับตัวนั้นเป็นตัวเมีย
<laughs> ค่ะ
ของดีเพิ่นเห็นแค่รูปถ่ายผ่านมือถือเลยน้องหลับนะครับเพิ่น
ขาวนี่
เอฟ ซี สั่งปิดไปเลยเขาก็เลยบ่ได้เอาเขากล้อง
นี่ก็งามคือกันล่ะค่ะนี่ นี่ส่งลูกดีให้นี่
เอามาเอาชุดนี้ บ่ผิดหวังคือกันครับ
เห็น
อืมเบื้องเนี่ยลูกนี่เกินแม่ดักแข้งขาไหลเลย
อ้าวยันบัง
อืม
งามงามดีถ่ายแม่เพิ่น
ไพ่เปิดดีครับไพ่เปิดดีอะไรลูกน้อยนึงนี่ครับ
เนี่ย
อืมนี่ครับ
เบิ่งเนี่ยเพิ่นถ่ายเพิ่น
สวยใสครับขาวยันหางครับ
ค่ะ สูงร้อยสามสิบเจ็ดตัวนี้แม่ลูกค่ะเปิดไว้หาหมื่นหาค่ะแม่นี่
ห้าหมื่นห้า
ค่ะลูกกับลูกตัวแม่
ลำตัวดีนะครับลำตัวสี่เหลี่ยมดีหลังตรงดีนะครับช่วงหน้าเขาหน้ากระบาลช่วงเอือกมะพร้าวไล่หนา
ค่ะ
ลึกหนากว้างคือกันเลยครับควายสองโคมนี่
ค่ะ
ทรงลูกเด็ดขาดครับตัวนี้เบิ่ง อืม ผู้ใดมีงบกับยกโคมไปเลยนะครับมีราคาพิเศษสองโคมนี่ครับ
ค่ะ
มาจากคอกเดียวกันรับประกันความมู่ความเชื่องครับไม่มีตำหนินะครับ นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย นี่ครับโคมที่สามแม่ลูกน้องเอ้ยเนาะ
ค่ะคนที่สามแม่ลูกลูกเป็นลูกตัวผู้ค่ะแม่สูงร้อยสี่สิบหกค่ะตัวนี้
ลูกผู้ลูกเจ้า
ค่ะ ลูกเจ้าหนึ่งลำปาวค่ะ
หนึ่งลำปาวของเสียกอบ เกิดจากการผสมจริงนะครับควายตัวนี้
ค่ะ
ควายตัวนี้รู้สึกว่า ผมจะได้แก้ไปผสมนะครับควายตัวนี้
ค่ะแม่นอยู่ค่ะตัวนี้
ผมเป็นคนแก้ไปผสมนะครับตัวนี้
ค่ะ
ลูกตัวดีสูงยาวคือพอเลยพอสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
แม่ตอนนี้สูงร้อยสี่สิบห้าสี่สิบหกนั่นเลยเนาะ
จะสาสุดตัวเนาะ
สูงยาวคือพอแหละครับพอสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ ครับเอ้ยตัวที่สี่
ตัวที่สี่นี่เป็นแม่สาวค่ะ
แม่สาว
แม่สาวค่ะลูกสาวสร้างอุดรค่ะตัวนี้
จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ได้ใกล้จะ สองปีแล้วค่ะสองปีหน่อยๆค่ะตัวนี้
สองปีนะครับ
ค่ะ
เอาว่าใกล้จะได้ผสมแล้วล่ะครับ
ค่ะ
สูงประมาณไหนครับเอ้ยเนี่ย
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบแปดค่ะ
เปิดแบงค์เท่าไหร่ครับ
เปิดแบงค์ไว้สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าครับ
ค่ะ
ควายสาวครับ
ค่ะกล้วยสาว
เนื้อหนังดีครับเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ค่ะ
แผ่นหลังตรงดีนะครับหลังตรงเปี้ยเลยถ่ายเต็มเปี้ยคือกันครับเงาหางง่ายผู้หางยาว
โอ้ยแมงเดียกกัดมันเนาะ แมงเดียก
หน้าฝนครับช่วงนี้เลือกหลายจังน้อยนะครับ หน้าฝนมันก็เลยควายก็เลย
อืม
บ่นิ่ง สามหมื่นเก้าพันบาทครับควายสาว
แม่ค่ะสามหมื่นเก้าค่ะลูกสาวสร้างอุดรค่ะ
อืม
ถ่ายบรรทัดหลังตรงถ่ายเต็มอุดรูดค่ะ
หลังตรงดี อืม
เต็มคือกันกับผู้จับนี่แหละค่ะ
<laughs> สำหรับผู้ใดอยากได้ควายสาวที่แบบ
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงเองไปเฮ็ดเองพัฒนาเองปั้นเองผสมเอง
สูงร้อยสามสิบแปดค่ะตัวนี้
ก็แนะนำ สาวล้อผสมแบบนี้แหละครับเอาไปเลี้ยงล้ออยู่จักน้อยอัตลักษณ์ควายไทยครบแล้วครับ
ค่ะแม่นค่ะตัวนี้
หนาตึ๊บ
หนาตึ๊บเลยตัวนี้
อืม
สวยค่ะตัวนี้
เอาครับเว้ยตัวต่อไปเลยครับเว้ยตัวนี้
ตัวนี้เป็นสาวเผือกค่ะ
สาวเผือก
อายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบสามค่ะลูกสาวไข่มุกขาวขาวสมซื่อ ขาวคักขาวเนี่ยขาวตั้งแต่
บางทีก็จะว่าเอาคือบ่ออกไปสนามหญ้าคือมูว่าท่าน เพิ่นลืมเขา <laughs> เอาออกมาล้างบ่ทันครับ
ล่างจริงขายจริงทรงจริง
เออ นี
ต่รงปกไม่จกตาเนี่ย เข้าเฮ็ดเองวัตถุยางได้ค่ะ
เอาปดยางเบื้องหน้านะครับ
เออเบิ่งจะเอา
วนเบื้องจังน้อยเนี่ยล้างโชว์เลยว่าท่านเดี๋ยวสิว่า
แมนค่ะ
มีอันพนักงานล้างหาว่าแม่นี่ครับล้างเองทายเองขายเอง
โอ้ยทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยค่ะ
นี่ครับเบื้องหน้าตา
ผู้คักตัวนี้นั่นเปิดเท่าใดหูบ่เพิ่นต้นสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดครับตัวเมียนี่ครับนี่
แม่นค่ะ
ขาวจั๊วเบิ้งครับหน้าตาทางเขา
ขาว ยกหนาพ่อวะ
งามนะครับตัวนี้
บ่มีตำหนิจ้าบ่องเออ จะตีแต่ว่าคืองามโพดแท้ซะนะ
อืม
เออ
เห็นว่าเปิดถือคือที่ราคาบางทีเขาได้มาบ่บ่แพงนะครับ
ค่ะ
เราเขากับแบ่งไปหลายตัวเราตัวใดเขาพอแบ่งพอพี่น้องเกษตรกรไปได้เขาก็เปิดในราคาเบาๆให้นะครับ
หูแถเพิ่นต้นเอ้ยเพื่อ
งามงามงาม
ผู้ใดจะซื้อไปให้ลูกให้เต้าเลี้ยงจูงเรียนหน้าบ้านก็แนะนำตัวนี้เด้อค่ะพวกนี้ยกหน้าพ่อวอเบิ่งคนเฮ็ดวี
ขาวจั๊วะเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
ขาวอิหลี อืมเนี่ยซูมให้เบิ้งคักๆ
ลูกสาวไข่มุกขาวโอ้ยเจ้าคือผู้งามทีละมันกินข้าวกับหยังมันกินหญ้า
เบิ้งครับ
หญ้าใน
เฮ้ยคือยืนดีแต่เบิ้งครับนี่
กินหญ้าในบ่
ตอนแรกอะว่าที่ไปทายเขาก็เลยปิดไปแค่นั้นว่าที่
เออ
ทายมือลุ้นอย่างที่นะครับเพราะว่าเขามีคิวอีกวันเออพุธกับศุกร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พุธกับศุกร์วันนี้แต่ว่ารอบนี้จะไปขยับไปวันเสาร์นะครับเพราะว่าตากล้องไปรับงานแต่งไว้
ค่ะ
ได้ขออนุญาตเลื่อนมือนึงแต่ว่าอาทิตย์หน้าก็คือเก่าครับ
อืมอีหลากินยาในสิ
พุธกับศุกร์ นี่
กินยาในบ่ลูก
นี่ครับ
เออ
จังใดก็เขามาเบิ้งครับเขามาเบิ้ง
เฮ้ยนอกหูแม่ไปแล้ว
ถักมาขอภาพนิ่งเลยครับถ้าว่ามันบ่สะดวกต้องขออภัยอย่างน้อยครับตัวนี้
นี่
นี่ครับเอ้ยตัวสุดท้าย
ค่ะตัวที่สตัวสุดท้ายนี่เป็นลูกเจ้าบัวขาวค่ะ
อืม
เจ้าบัวขาวตัวนี้สูงร้อยสามสิบค่ะ อายุเพิ่นสิบสามเดือนค่ะ
น้ำตาขึ้นไหลเนาะสิได้ไปอยู่ใส่เนาะเนี่ย
เอาเพิ่นจะได้ย้ายบ้านตัวเนี่ย บ่ไหลดอกเพิ่นอาบน้ำ
ลูก ลูกไซบ่ครับตัวผู้
ค่ะตัวผู้ค่ะลูกไส้สุดรอค่ะ
รอครับ
เพิ่นอาบน้ำมาใหม่
เบิ้งลำเนื้อลำตัวเพิ่นสีออกดอกเล้านะครับมันยังคิงควายน้อยอยู่
<laughs> ค่ะ
นี่ครับเบิ้งการเข่าคอ
อายุสิบสามเดือน
ยืนเชิดดีคอเชิดดีเข่าคอดี
ค่ะ
ช่วงเอือมภาพไร้หนาลึกนะครับกระดูกแข้งขาโค้งสามกำลังมาดีนะครับไว้ผูน้อย
ผู้น้อยเจ้าบัวขาว
แบ่งอะไรครับเอ้ย
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้านะครับเอาไปจับสัตว์ก็ได้นะครับจับสัตว์ควายแม่อยู่คอกเขาเลี้ยงถาอยู่ขุนไว้ใหญ่ขึ้นเปิดราคาไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
เบิ้งท้ายครับท้ายมนมนเก็บท้ายดีเงาหางไง
ถ่ายมันมันกลมๆด้วย
นี่
เฮ้ย
คอขากระดูกแข้งขาไง เอาเดินเลยครับเอ้ย
แม่งเดียก
หน้าฝนแม่งเหลือกจากหลายอย่างน้อยนะครับก็ต้อง
เออแม่งเดียกไหม
ก็ต้องหาแนวมาสีดมัน
มาพี่ลูก นี
เบิ้งหน้าเขากับบานครับ
่
เปิดดีครับรอ
รอมากเลยค่ะตัวนี้
ทางเขาทรงเสีย
ขา ขากระไงค่ะตัวนี้
เดี๋ยวซุ้มให้เบิ้งทรงทางเขาทรงเสียครับรอรอ
<laughs> กินยา
อืมนี่ครับหน้าตา กระบาลเปิดกว้างทางเขาเปิดกว้างอัตลักษณ์ชัดเจนสีออกดอกเล้าแข้งขาคอขาใหญ่
อืม
สองหมื่นเก้าพันบาท
ค่ะสองหมื่นเก้าค่ะลูกเจ้าบัวขาว
นี่
ดูดะขาสวมถุงเท้า
บ่ชัดเจนยังไงเชิญที่ฟาร์มนะครับบางตัวก็คือว่าล่ะเขาออกพร้อมกันหลายตัวเป็นควายแม่ลูกเราเป็นควายน้อยทั้งหมดบางทีอาจจะ
ค่ะ แม่นค่ะ
มันแล่นเล่นมันจับยากบายยากเพราะว่ามันมีหมู่ เออแต่ผันอยู่เพิ่นอยู่ตะพงอ่ะหูโพด
มันหลายตัวเนาะมันตัวน้อย ก็คือเด็กหน่อยละหยอกกันไหมเออ
เออมันมีอยู่นี่ หาโตครับควายน้อยเราสามสามโค้มบางทีเขาก็จะทายบ่ได้ละเอียดปานใดนะครับถือว่าทายเป็นแนวทางแล้วกันรับประกันตำหนิให้ตัวใดมีตำหนิเขาแจ้งนะครับ
สามคู่ ค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางค่ะผู้ใดจะไปพัฒนากะ
อืม
ติดต่อมาค่ะมียังมีหลายตัวอยู่ค่ะที่พ่อได้เปิดก็มีค่ะ ค่ะ
มีให้เบิ้งเป็นสิบครับเขาว่าเบิ้งบ่ผิดหวังได้ซื้อแน่นอน
ค่ะ
ก็ยังอาทิตย์ที่แล้วแต่พอกะเขามาเบิ้งปิดหน้าคอกไปนะครับหลายๆคนที่เขามาปิดหน้าคอกเขาไม่ได้ทายไม่ได้ทายแล้วก็ไม่ได้ขึ้นปิดให้นะครับบางทีเพิ่นเอาไปต่อเอาไปเลี้ยงนะครับสงวนสิทธิ์ในการซื้อขายน้ำบางทีนะครับ
นี่ ค่ะ <laughs>
เอาเอ้ยฝากเบอร์โทรสถานที่ตั้งอีกทีนึงครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์กะศูนย์หกห้าสามหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเขาว่าเบิ่งตัวจริงใครได้ค่ะ
ครับ มาเบิ้งครับมาเบิ้งเอา
ต่อรองกันได้ค่ะมักกะจึงค่อยซื้อค่ะนี่
นี่หรือผู้ใดอยู่ใกล้เคียงกับตอนนี้เขามีพอพันธุ์เปิดรับผสมอยู่นะครับอ่าซึ่งเปิดรับผสมอยู่เรื่อยละ
โอ้ยลองเพลงเลยบัดเทนี้
กับผู้ใดมีควายแม่ขึ้นกับแก้มาผสมได้นะครับ
ค่ะมีมีพอพันธุ์รับผสมจริงอยู่ค่ะอยู่นี่
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับสูงร้อยหกสิบห้านะครับขึ้นผสมดีผสมเก่งนะครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน คุณดิเอาอยู่ดิ
อ่ะ นี่โอเคครับฝากพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณเลยน้องรักครับ
ค่ะเอาขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หน้าตารอเลยฮะเขาคอกเออ
เออเออ